ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจากราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะเราดูเรื่องของการเงินรายรับรายได้ของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะคะในช่วงต้นเดือนนะคะจนถึงกลางเดือนมิถุนายนนะคะตำแหน่งรายรับรับคุณได้ไพ่หนึ่งดาบถ้าไพ่หนึ่งดาบมาบอกเลยนะคะว่ารายรับรายได้ของเรามีเรื่องการตัดสินใจอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรายรับเนี่ยมันยังไม่ค่อยนิ่งจะมีการพูดคุยเจรจาอะไรบางอย่างในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินหนึ่งดาบคือการตัดสินใจอาจจะเป็นการตัดสินใจปรับแก้ไขปัญหาต่างๆว่าเราจะรับแบบไหนอย่างไรให้มันชัดเจนที่สุดเรียกได้ว่าการเงินรายรับก็จะมีทางที่ดีแต่ต้องอย่าใช้อย่าใช้อารมณ์นะนิ่งๆหน่อยนะอย่าไปไหวอย่าไปหวั่นไหวกับสถานการณ์รอบข้างไม่งั้นจะกลายเป็นคนที่ดูแล้วมีอารมณ์เหวี่ยงๆอ่ะระวังอารมณ์การแสดงออกหน่อยนะคะโอกาสกำลังมานะแต่สลับตำแหน่งกันนิดนึงโอกาสมาแต่ถ้าเราล่ะใจร้อนแล้วก็แสดงอารมณ์อะไรที่มันไม่ควรเนี่ยอาจทำให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปได้นะดูดีๆนะเรื่องของการเงินเนี่ยมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่นะใครก็ตามที่กำลังติดต่อเรื่องการเงินใดๆไว้ก็มีแนวโน้มที่คุณจะได้รับได้รับโอกาสที่ดีได้รับช่องทางการเงินอะไรบางอย่างแต่ต้องจัดลำดับอีกแล้วไงเพราะตำแหน่งความสำเร็จเป็นเก้าไม้เท้าเรียกได้ว่าดวงการเงินเปิดทางอยู่แต่มันจะมีเรื่องการพูดคุยมีการเจรจามีการตกลงมีการต่อรองอะไรบางอย่างมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆค่ะว่าเราจะนำเงินส่วนที่เรากำลังมีอยู่ในนะตอนนี้ไปใช้จ่ายทำอะไรก่อนตามลำดับความสำคัญที่ควรทำเนาะโอกาสมาแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยด้วยความแบบเสียเวลาเนาะไม่ได้ฉันต้องตั้งสติแล้วก็เปิดใจเรียนรู้รับทุกอย่างค่ะที่เป็นเรื่องดีๆทั้งเรื่องของการงานและการเงินที่กำลังเกิดขึ้นและเข้ามาในดวงชะตาของคุณช่วงต้นเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี่คือชะตาของคุณค่ะชาวราศีกุมภ์ค่ะ